แต่พอเจอ monster พวกนั้นก็ถูกมาเรียกับโซเฟียจัดการไปจนหมด ไหนจะมีเมเปิลกับซูบากิอีก เล่นเอาพวกฉันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย และก่อนจะเข้าเมือง ปาเป็กก็ได้บอกกับทาคุมิ หากเข้าเมืองไปเมื่อไหร่ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษากับท่านทาคุมิหน่อยนะครับ และเรื่องที่ปาเป็กอยากจะปรึกษานั่นก็คือ เขาอยากจะมอบรถม้าแบบนี้ไปเป็นเครื่องบรรณาการให้กับองค์ราชา ในตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ ห้า วัน ก่อนจะถึงวันที่นัดกับองค์ราชา เอาไว้หลังจากที่พบองค์ราชาเสร็จ ค่อยกลับไปสร้างที่เมืองบนตันก็ได้ครับ แต่ทาคุมิก็บอกไม่ครับ เราสร้างที่นี่เลยก็ได้ เพราะเหลือเวลาอีกตั้ง ห้า วัน เพราะถ้ากลับไปสร้างที่บนตัน ก็ต้องลากมันกลับมาส่งที่นี่อยู่ดี แต่ปัญหาก็คือถ้าจะสร้างเนี่ย มันต้องมีสถานที่และวัตถุดิบในการสร้าง ปาเป็กที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก เรื่องวัตถุดิบและสถานที่ปล่อยให้เขาเป็นคนจัดการเอง จากนั้นทาคูมิก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับมาเรียและโซเฟีย ดูเหมือนว่าปาเป็กจะให้เขาไปสร้างรถม้าที่บริษัทการค้าพาลัมที่เป็นบริษัทค้าทาสที่รู้จักกัน ซึ่งมาเรียเองก็รู้จัก เพราะบริษัทค้าทาสนี้เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียง มู่หลานเองก็พูดถึงอยู่บ่อยๆ ซึ่งมาเรียกับโซเฟียก็ไม่ได้ขัดอะไร แต่ก็มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือพวกเธออยากจะให้ทาคุมิหาทาสมาช่วยงานเพิ่ม ทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกทำไมล่ะ เขาเองก็มีมาเรียกับโซเฟียอยู่แล้วนี่ โซเฟียก็บอก ไม่ใช่ค่ะ พวกเราอยากให้ทาคุมิมีทาสที่สามารถช่วยในงานสร้างได้ เพราะมาเรียเองก็ทำได้แค่งานบ้าน ส่วนเธอก็ทำได้แค่การต่อสู้ ถึงตัวของเธอจะสาบานว่าจะปกป้องทาคุมิด้วยชีวิต แต่ถ้าหากทาคุมิไม่ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เธอเองก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจถึงเหตุผล มันก็จริงระนะ งั้นเดี๋ยวเขาจะหาทาสเพิ่มก็ได้ และในเช้าวันต่อมา พวกทาคุมิก็ได้เดินทางไปที่บริษัทการค้าพาลัมเพื่อไปเจรจาจ้างทาสคนใหม่ แต่ในระหว่างที่ทาคุมิกำลังเจรจาอยู่นั้น จู่ๆมาเรียก็ได้วิ่งมาถามกับโซเฟียว่าเห็นเมเปิลไหม เพราะตอนนี้เธอหาเมเปิลไม่เจอ เห็นว่าจะไปเดินเล่นเธอเลยรู้สึกเป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะไปทำให้คนในบริษัทพาลัมนั้นตกใจ โซเฟียที่รู้แบบนั้นก็เลยเดินออกตามหาเมเปิล ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงกรี๊ดดังขึ้นมา โซเฟียก็รีบวิ่งไปยังต้นตอของเสียง และได้พบเข้ากับสาวเผ่ามนุษย์สัตว์คนหนึ่งที่กำลังตกใจกลัวเมเปิลอยู่ ซึ่งเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าเรวา เมเปิลก็พยายามบอกว่าเธอแค่มาเดินเล่นเฉยๆ เธอไม่ทำอะไรหรอก โซเฟียก็รีบเข้ามาอธิบาย พร้อมกับที่ถามว่าเป็นอะไรไหม เรวาก็บอกเธอไม่เป็นอะไร ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรวานั้นจะประทับใจในความงามของโซเฟีย